จากนโยบายสู่การปฏิบัติ จากความตั้งใจสู่ผลลัพธ์ กับความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปี 2568 ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในทุกมิติ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรมุ่งมั่นสร้างความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ตามแนวทางโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประกอบด้วย 5 มิติหลักดังนี้ มิติที่ 1 บทบาทผู้บริหารในการเสริมสร้างความโปร่งใส สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรได้ให้ความสำคัญกับบทบาทผู้บริหารในการสร้างความโปร่งใส โดยมีประกาศนโยบายที่ชัดเจนได้แก่ ประกาศนโยบายคุณธรรมและความโปร่งใสประจำปี 2568 การต่อต้านการทุจริต การไม่รับสินบน และงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิด มีการเผยแพร่นโยบายผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งการประชุม หนังสือสั่งการ และเว็บไซต์ของสำนักงาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรได้แต่งตั้งคณะทำงานจัดการรับเรื่องร้องเรียน และติดตามเรื่องร้องเรียนให้เป็นไปตามกรอบเวลา โดยมีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน 6 ช่องทางได้แก่ ร้องเรียนด้วยตนเอง ตู้รับเรื่องร้องเรียน ไปรษณีย์อีเมล Facebook โทรศัพท์โทรสาร และเว็บไซต์สำนักงาน ผลปรากฏว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรไม่มีข้อร้องเรียนร้องทุกข์แต่อย่างใด มิติที่ 2 สำนักงานสะดวก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร เน้นการปรับปรุงสำนักงานให้สะดวกและเอื้อต่อการปฏิบัติงาน โดยดำเนินการตามหลัก 5 ส มีการประกาศมาตรการและแผนปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน โดยส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมและมีการตรวจติดตามผลการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจการให้บริการผ่าน Google Form เพื่อนำผลไปปรับปรุงการปฏิบัติงาน จากผลการประเมินความพึงพอใจการให้บริการ ระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2568 แสดงให้เห็นว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดแบ่งเป็น ด้านกระบวนการขั้นตอนการให้บริการ 4.61 ด้านเจ้าหน้าที่บุคลากรผู้ให้บริการ 4.75 ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก 4.62 และด้านความพึงพอใจของการให้บริการ 4.68 มิติที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ได้วางแผนและดำเนินการแสวงหาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการจัดทำแผนแสวงหาความร่วมมือที่สอดคล้องกับภารกิจกรมการพัฒนาชุมชน และนโยบายรัฐบาล ภายใต้ 4 ยุทธศาสตร์หลัก มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับ 7 ภาคีเครือข่ายใน 8 พื้นที่ มีการดำเนินโครงการกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ พร้อมกับรายงานสรุปผลเสนอผู้บังคับบัญชาทราบ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงาน มิติที่ 4 การเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรขับเคลื่อนองค์กรตามคุณธรรมเป้าหมาย 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู มีการสำรวจค้นหาคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ มีการประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรม มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมอย่างต่อเนื่องกว่า 15 กิจกรรม พร้อมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ คนพอชอ เก่งดีมีคุณธรรมจรรยา จากผลการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมที่ผ่านมา ส่งผลให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรได้รับโล่เชิดชูเกียรติองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม และรับมอบเกียรติบัตรการเข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนการจัดเวทีแสดงพลังความสำเร็จขององค์กรเครือข่ายทางสังคมภายในจังหวัด ในรูปแบบตลาดนัดคุณธรรม ชมเชียร์แชร์ ครั้งที่ 3 ภายใต้โครงการ เสริมหนุนกลไกเครือข่ายทางสังคมเพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 มิติที่ 5 นวัตกรรมในการสร้างความโปร่งใส สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรได้นำนวัตกรรมมาใช้เพื่อยกระดับความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการทำงาน โดยต่อยอดจากโครงการ 5 ส 3 สร้าง พัฒนาคุณภาพงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรในปีงบประมาณ 2566 และโครงการ 5 ส 3 สร้าง plus เพื่อพัฒนางานอย่างยั่งยืนในปีงบประมาณ 2567 โดยมุ่งเน้นการเป็นภาครัฐที่ทันสมัย และได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนการปฏิบัติงาน การจัดการหนี้เกินกำหนดชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ภายใต้โครงการ 5 ส 3 สร้าง plus Status Alert ความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ไม่ได้เป็นเพียงรายงานตัวเลขหรือเอกสารเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่บุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร มุ่งมั่นขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น โปร่งใสอย่างยั่งยืน